เกมแบบ หนังอะ
อืม
แบบหนังที่เราไปเล่นไงที่เราเอามาคลิปมาถ่ายอะ ที่สวัสดีค่ะ
มาจะเล่น story เหรอ
เออใช่แบบ story แนว story อ่ะ
เบอร์ดี้เข้มถึงไตและไลต่อ
โอ้โอ้โอ้ย หืมดังก๊อกเลย
ขนม
โอเคได้ละ อืมคนดูเท่าไหร่สามคนเหรอ
เที่ยวต่างจังหวัดไม่เน็ตไม่ดีเลย อ่า
อืมดูอยู่อยู่ทีมเดียวกันหมดเลยเนี่ย
เพราะเราแม่งโปร
อยู่ทีมเดียวกันหมดเลยเหรอเนี่ย โอ้โหอยู่ทีม
ใช่แล้วก็ชนะแล้ว
อยู่ทีมเดียวกันมันจะไปสนุกอะไรวะเนี่ยต้องอยู่คนละทีถึงจะมัน
อืม
ยิงกันเอง สวัสดีครับพี่ ตอนนี้ เน็ตไม่ค่อยดีเลยค่ะ
เฮ้ยเจ็ดคนแล้ว
เจ็ดคนโล่
ดีคือดี
ตาโล่
หกคน
ยมยังไงนี่แล้วยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยผู้ติดตามก็สองพันคนเลยนะหกคนไม่ได้นะ
นี่แหละไอเล่นแบบมีอะไรมิ้นไอเกมอะไรล่ะ
เกมอะไรเหรอ เล่นกระติกเปล่าสนใจเล่นกระติกไหมเกมวาดรูป แข่งกัน
เกมปะฮะ
อะไรคือเกมเกมอะไรคือเกมกระติก
เกม กระติก
เกมไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่ไม่รู้จัก
กระติกข้าวเหนียว
ไม่ไม่รู้จักเหรอเกมกระติกอ่ะ
ไม่ไม่ผมไม่เคยเล่นอ่ะ
มันเป็นเกมแนววาดรูปแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันจะมีหลายเกมมากก็คือแบบ โหมดโหมดช่วยกันสร้างเนื้อเรื่องเออแล้วก็
อ๋อที่เขาแบบใน
เซอร์วิส
TikTok ที่เขาแบบจะวาดแบบ
เออที่มันจะ
วาดตามๆกันนะนะ
เออที่มันจะวาดตามกันน่ะ
ไม่ว่าคือแบบใครแปลกแปลกตรงไหนแบบไงดีนะอะไรอ่ะ
ไอ้กระติกอะ
แต่เล่นยังไงเล่นยังไงเล่นตรงไหนผมไม่เข้าใจ
เล่นในเว็บกระติกไงมันเล่นได้เดี๋ยวจะเล่นไหมล่ะ
มันมีอยู่เหรอ
อยากไป
ผมได้หมดเลยอ่ะผมได้หมดเลยอ่ะ
ทั้งคอมทั้งโทรศัพท์เล่นได้
เมจิก
ทั้งคอมกับ
ไม่มีแมปผีเล่นเลยเออเศร้า
คอมหรือในโทรศัพท์ก็เล่นได้ไอ้กระติกอะมาเล่นด้วยกันได้
ผมได้หมดเลยผมเล่นได้หมดเลยอ่ะแล้วแต่
ยังมีปากกาว่าล่ะถ้าจะเล่นกระติกอะ จะจะมีแหละ
ผมมีเมาส์
มีก็เมาส์
<laughs> ผมมีปากกาหรือมีเมาส์
มีก็เมาส์
แล้วเมาส์มันวาดวาดยากนะเมาส์อ่ะ
วาดน้อมวาด
มันจะเพี้ยนต้องเมาส์นี่แหละ
วาดเมาส์ไม่เป็นอะ
อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวทำปกให้เจ้าเป็นแบบนั้นใช่ปะ
อืม
เมาส์เป็นปากไง
ปกอะไรจะทำเป็นปกคลิป
เมาส์แปลว่าปาก
กิฟใช่ปะ
ใช่ใช่เปิดคลิปก็ได้นะ
ป้าจะเล่นอาร์เซนอลแบบนี้ทางไลน์เลยเหรอ
รอรอ
ก็รอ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 หา map ได้ไงมันมันจะเป็นแบบเอ่อปืน map map ยิงปืนข้ามเวลา
ผมว่าช่วงเย็นเขาน่าจะมีใครเล่น นั้น YouTube กันนะว่า น่าจะเล่นติ๊กแต่ TikTok
โอ้โหมึงเหลือเลือดเหลือห้าทำไม
เข้ามันโป
ป้าป้าเพอเผลอๆไอ้ใน YouTube อ่ะไอ้ไม่เพอเผลอๆแบบ เวลาไลฟ์อ่ะอาจจะเล่นเกมนี้แบบประมาณแบบ ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลขสิบเปอร์เซ็นต์คือเกมผีก็ได้
ก็มันไม่มีแบบไม่มีแบบไหนน่าสนใจ บางทีแบบบางแบบเราก็เล่นกันไปแล้ว ถ้าเล่นซ้ำมันก็ไม่หนุกไง อย่าบอกอยู่ทีมเดียวกันหมดเลยอ่ะ
ไม่ ไม่โดนลุมตอนนี้โดนลุม
ไม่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 
เนี่ยอย่างนี้สิ่งจะสนุกโดนลุมเนี่ยอยากโดนเหลือเกิน อยากโดนเหลือเกิน อยากโดนเหลือเกิน
ใครยิงเอาพี่อยู่นั่นไง ว่าละ ว่าแล้ว พี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่กล้าโผล่มาใหม่เหรอ
เดี๋ยวก่อนนั้นลูก
ไม่กล้าโผล่มาใหม่เหรอ
อะไรไม่ภาพผมใหม่
เมื่อกี้คุ้นๆนะคนอะไรชื่อต้มยำกุ้ง
ไม่นะ
โอเค
ไม่ต้องมาคุ้นกันเลย
ป้าป้า ป้ามาไปละเดี๋ยวสัก ทุ่มหนึ่งค่อยมาใหม่
อืม
ไม่มีอะไรทำไปนั่งเล่นรอ
เป็นไรเหรอ
เดี๋ยวสักพักมา ไปแล้ว หายตัว
ปิ้ง
เฮ้ยสีเหลืองจะเกินไปสีฝั่งโน้นจะเกินไปละ
อะไรเหรอ
เกินมาแล้วให้อย่าให้เอ้ยอย่ายิงมาอย่างนี้
ปกคลิปง่าย
นั่นไงแม่งกระสุนเฉียว
ๆอ่ะคุณตั้งปกคลิปให้ใหม่หน่อยสวัสดีพี่สาวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่งมาในไหนอะ
ในดี ดีดีกลุ่มเลยอ่ะ
เกม อืมวาดละ
ผล ถ้ามันไม่มีคนดูจริงๆเราก็ไปทำแนวถ่ายคลิปก็ได้มั้งเอาไหม
เรียกคนดูจากคลิปแบบคลิปก่อนเหรอ
เอา เอาแบบว่า เอาแบบว่าเราแบบว่าทำไม่เราอยากทำแบบเป็นแนวคลิปมากกว่าแบบตัดตัดอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย มันง่ายกว่าด้วยแล้วมันมันจะง่ายกว่าเยอะเลย คิดว่าไงคะ
ครับผม
อืม จะทำอะไรเราจะทำเป็นแนวไหนล่ะ
แนวแบบแนวตัดคลิปเอามาดีกว่าไหมแบบว่าไม่ต้องไลฟ์แต่ว่าทำเป็นแนวตัดคลิป
แต่คลิป roleplay เหรอ หรืออะไรแต่คลิปกวน
ใช่มันก็เป็นแนวแบบ roleplay ด้วยแล้วก็แนวกวนๆด้วย
บวกบวกกัน
เออใช่อะไรเงี้ย
ๆฉันผู้แสดงไม่เป็น ฉันผู้ไม่ถนัดแสดง
ปกติก็ได้
ฉันผู้ไม่ถนัด
สวัสดี
มันก็ได้
แสดง
ครับพี่
ปกติไหมมันเน้นแนวแบบ
สวัสดีครับพี่
ใช่ไหม
อืมโอเค จะ
ปิดไลฟ์เลยเราไปนั่งทำอะไรกันแบบเป็นแนวคลิปดีกว่าน่าจะสนุกกว่าเราจะได้ตัดด้วย
อืม
ไลฟ์หนึ่งนาทีไลฟ์ทุกๆหนึ่งนาที
อืมไม่หนึ่งนาทีหรอกไอตอนตัดอะตัดออกมามันก็หนึ่งนาทีแหละ
โอ้ย <laughs>
อือฮึ
แต่ถ้าแบบว่าเออไอ้ถ่ายมันก็จะหลายนาทีมาเหมือนกันนะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ทำไมน่ารัก
สวัสดีพี่ท่าน
นะ
สวัสดีแป๊บเดียวปิดไลฟ์ปั๊บเลยอะ อุ้ยใครยิงผ่านมั่ง
เลิกเล่นเกมสักพักหนึ่งได้ไหมแล้วก็มาช่วยกันคิดก่อนอุ้ยจะมีคนดูมาทำไมตั้งเจ็ดคนวะ
เหรอ
เอาเรื่องแบบแบบไงเดีย
ทำไม ไม่อยู่ดีคนคนดู
เฮ้ยพี่พี่เกินมาละ
คนดูตั้งเจ็ดคนเลย ครับ
แต่ไม่มีใครดู
ห้าแล้ว
ตรงละ
คิดเหรอ
เอ้ยก็ทำมา
เมื่อกี้ได้ยินเสียง
เอ๊ะ